ถ้าเกิดทำแล้วไม่ได้เนี่ยมันกดดันนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
สร้างความร่วมมือ
ครับ
กับเพื่อนๆเราในเครือข่ายให้เขารู้จักเราแต่เขารู้จักเราอยู่แล้วแหละเพราะเราเป็นเมือง
อ่า
Learning City คนยูเนสโกรู้จัก
อ๋อครับผม
ครับ บางจังหวัดเช่นอย่างปีที่แล้วผมส่งไปเข้าไป2เมืองคือเชียงรายกับเพชรบุรี2 ปีก่อนเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ อืม
เมืองเพชรได้เพราะว่าเขารู้จักแก่งกระจาน
ครับ
พอพูดถึงเชียงรายปุ๊บทุกเขาก็งงกันใหญ่เลยว่า <laughs> มันคือจังหวัดอะไร
เอาละครับ
ถ้าเขียนใบสมัครไม่ดีมากจนอ่านแล้วน้ำตาไหลเนี่ย
อ๋อ ครับ
อันนี้ลำบากนะครับเพราะว่าคณะกรรมการเขาดูไป
อืม ไม่มีภูมิหลังเกี่ยวกับ
เพราะคนส่งไปประมาณ
เรื่อง
300-400 เมืองนะครับทั่วโลกเนี่ยเขาคัดมาเนี่ยเขา
ครับ
คือแค่เราไปนำเสนอประเทศไทยก็ว่าแยะลำบากแล้ว
ครับ
เจอแต่ละเมืองเนี่ยฝรั่งเศสญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นพูดถึงอ๋อเลยอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแบบเขียนให้แบบนู่นนี่นั่นข้อมูลก็ต้องตกผลึกอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม ครับ ครับใครจะเขียนนะฮะเนี่ย
อันนี้ต้องถามอาจารย์สุภัตราแล้ว
เหรอครับเออใครจะเขียนครับอาจารย์
เขา มีทีมอยู่ค่ะเขามีทีมค่ะแล้วก็ช่วยกันดูค่ะ
ครับ ครับ
ทีมใหญ่เลยค่ะจากรู้สึกราชภัฏใช่ไหมจะเป็นตัวหลักค่ะ
อ๋อนี่ก็พร้อมอีกแล้วแหละใช่ไหม
เขาแบ่งกันหมดแล้วครับ
เออนะดูมันพร้อมกันเยอะเลย
คืออันนี้มันเป็นความร่วมมือของ5มหาลัยที่อยู่ในสงขลานะครับรวมทั้งอาชีวะแล้วก็
ครับ
สถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องกันนั้นเรา ก็มีข้อตกลงร่วมกันแล้วก็แบ่งบทบาทหน้าที่กันตามความถนัดของแต่ละภาคส่วนเช่นมอเนี่ยงานนานาชาติก็จะอยู่ที่มอ
ครับ อืม ครับ
งานเขียนน่ะจะอยู่ที่ราชภัฏ ครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
คนเขียนใบสมัครอย่างพี่เลี้ยงก็เป็นอปทนะอปทก็จะเป็นพี่เลี้ยงหลัก
ครับ ต้องเป็นพี่เลี้ยงหลักอยู่แล้วครับ
ที่ ใช่ครับผมอันนี้ก็
คือวางมือไม่ได้เลย
ใช่
ครับผม ดูเหมือนว่าสัปดาห์หน้าว่าที่รุ่นพี่เราจะมาเยี่ยมใช่ไหมครับยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ วันศุกร์ที่ 17 นะคะวันดีเดย์เนาะ
อืม ครับ
ค่ะก็ทางอพทก็ kick off ใช่ไหมเปิดเมืองสงขลา
อืม
เราก็เลยบอกเราคิกมั่งนะคะ
<laughs>
เราเอามั่งก็คือเราจัดเวทีนะคะเป็นการสร้างการรับรู้ค่ะแล้วก็สร้างเครือข่ายเนาะทาง
ครับ
ต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมา มีการแลกเปลี่ยนมีรับฟังคำแนะนำอะไรกันเนี่ยนะคะแล้วก็มาแชร์กัน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมของการสร้างการรับรู้ด้วยมีบูธอาหารนะคะมีนิทรรศการก็คือถ้ามาเนี่ยเรามาทำความเข้าใจด้วยกันนะคะ ที่ขอกลับไปนิดหนึ่งอันนั้นวันที่
ครับ
17 นะคะเจอกันได้ค่ะมีงานเยอะแยะเลย
อืม ครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่าสงขลาเนี่ยมีพร้อมนะคะกดดัน
อืม
มีพร้อมทุกอย่าง
อืม
อันนี้แหละค่ะหลายเรื่องนะคะสงขลานี่แบบพร้อมทุกอย่างมีเยอะมีมากมาย
แล้ว
มันเป็นจุดอ่อน มีเยอะเกินค่ะเลยไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะคะ
เหรอครับ
บางเมืองเนี่ยเขาบอกนะโอ้โหที่อินโดเนาะ
อืม อืม
บ้านเขาเนี่ยคือบ้านเมืองเขารบกันอยู่นั่นแหละขัดแย้งกันอยู่
ครับ
แต่เขามีดีก็คือมีดนตรีค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เอาดนตรีเนี่ยมาชูนะคะ
อืม
ขอเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีแอมบอนแอมบอนค่ะ
ทุกคนยกมือพร้อมกันหมดดนตรี
ใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะค่ะแล้วก็สงบศึกได้นะคะแต่ของเรานี่มันเยอะมากค่ะ
อ่า ครับ
ดีไปหมดเนาะเลยไม่รู้จะเอาไงดี แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีเวลานะคะ เรายังมีเวลาอีกประมาณ2 ปี ช่วยกันคิดช่วยกันตกผลึก ซึ่งอาจารย์โตบอกแล้วว่าจะต้องรับฟังนะคะ เปิดคือฟังเสียงทั้งหมดดูนะคะมันเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าปิดปากไว้พูดแล้วเราจะฟังนะคะเผื่อเราจะได้ยินเสียงอะไรค่ะ เพราะว่าแผนของเราเนี่ยจะไปยื่นปี 68 นะคะ อีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ
ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครมีแนวคิดพวกนี้เนี่ยเผื่อเขาอยากจะเสนอในสิ่งที่คิดว่าคนอื่นอาจจะยังมองไม่เห็นนะเขาสามารถเสนอไปที่ไหนได้บ้าง สำหรับการที่จะ สนใจแหละอยากจะให้สงขลาเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร
วัฒนธรรมจังหวัดเป็นกองเลขาต
เชิญครับอาจารย์โต
อนนี้ก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจะเป็นกองเลขาของคณะทำงานชุดนี้นะครับก็ยังไงก็ไปเสนอที่วัฒนธรรมจังหวัดได้หรือว่า
อ๋อ ครับ อืม
ถ้าเกิดของ
ก็ติดต่อผ่านวัฒนธรรมอำเภอ
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าในส่วนราชการ
เนาะ
ในส่วนของภาคมหาลัยเนี่ย สำนักศิลปวัฒนธรรมของราชภัฏสงขลาก็จะเป็นเหมือนกองเลขาให้ในส่วนของภา
ครับ
คมหาลัยครับผม
อื
แล้วก็ต่อไปก็อปท.ก็คงมานั่งอยู่แถวๆนี้แหละครับ
ม เหรอครับ
ใช่ให้ดร.โอแนะนำก็ได้เดี๋ยว
ใช่ไหมครับจะลงมาที่นี่บ่อยขึ้นใช่ไหม
ครับก็ คือจริงๆเราเนี่ยเราได้รับการ ประกาศผ่านพรบ ราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับกำหนดเขตรอบละ
ครับ
15 อำเภอ
อืม
รอบทะเลสาบสงขลานะครับก็มีสงขลา
ครับ
มีพัทลุง มีนคร 2 อำเภอนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย
ร้อนๆเลย13นี้
สดๆร้อนๆเลย 13 กุมภาพันธ์ เพิ่งออกมาจากกฤษฎีกาเลยครับร้อนๆส่งไป2 ปีครับเพิ่งได้มา2 ปี
อืม
ก็ เราก็คงจะมาขับเคลื่อนอย่างเข้มข้นในพื้นที่ทุกพื้นที่เนี่ยนะครับที่บอกไป 15 อำเภอเนี่ยนะครับก็
ครับ
ส่วนสถานที่ที่จะตั้งสำนักงานเนี่ยตอนนี้เราก็ดูไว้แต่ว่ายังไม่อยากจะบอกว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
เดี๋ยวรอให้มันเป็น settle down อะไรเรียบร้อยก่อนไปทำพิธีเปิดป้ายเรียบร้อยเดี๋ยวจะบอกอีกทีอย่างนั้นดีกว่านะครับ
นะนะ ครับ เรียกว่ามีความหวังอยู่เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็สงขลาก็มีความพร้อมสูงอย่างที่บอกแต่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเหมือนอาจารย์ที่อาจารย์สุภัตราบอกว่าความที่มันเด่นอยู่หลายอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะเหนื่อยสักหน่อยในการที่จะเฟ้นแล้วก็ความเป็นเอกภาพในการส่งประเด็นเนี่ยนะว่าเราจะเป็นอะไรกันแน่เนี่ยมันก็ต้องไป ขมวดกันให้เข้มข้นกันในอนาคตเร็วๆนี้นะครับสุดท้ายครับแต่ละท่านจะ บอกอะไรกับคนสงขลาบ้างอาจารย์สุภัตราก่อนครับ
อยากจะบอกอะไรนะคะในเรื่องของการที่จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร คือจริงๆ โดยพื้นฐานจิตวิญญาณเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะ มาตั้งแต่บรรพบุรุษ สภาพแวดล้อมนะคะ วัตถุดิบเราส่งแล้วได้แล้วนะความอยากคิดว่ามีอยู่ ทีนี้เนี่ย ที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ การขับเคลื่อนเนี่ยถ้าเราได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารเนี่ยนะคะ เศรษฐกิจเราจะดีขึ้น แล้วดีตั้งแต่รากหญ้าขึ้นไปจนถึงข้างบนเลยนะคะ แม้แต่เรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร คือมันครบ supply chain ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
เกษตรกรได้นะ แม้แต่อุตสาหกรรมก็ได้เหมือนกันนะคะ คือเราอย่ามองว่า เฉพาะว่ามานั่งขายกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันออกไปข้างนอกได้ไปสู่โลกได้
อืม อืม
นะคะ แล้วหน่วยงานเนี่ยความพร้อมมีอยู่แล้วในจังหวัดสงขลา เรามีอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งอันนี้คือสุดยอดแล้วของภาคใต้
ครับ
อยู่ที่นี่เขายินดีอยู่แล้วสนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่บนแบบ ต้นๆเลย อันดับต้นๆนะคะ
ครับ
เรามีสถาบันการศึกษา
ครับ
แทบจะทุกแห่งเลยมีในเรื่องของอาหารนะคะ
ครับ
เอามอนะมอเนี่ยมีอุตสาหกรรมเกษตรใช่ไหมคะอันนั้นก็ช่วยอยู่นะคะ
ครับ
มีเกษตรก็คือคณะทรัพย์ใช่ไหมก็นั่นก็ต้นทาง
ครับ
มีคณะสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
นะคะแล้วก็ มีอยู่หลาย
อ่า
มีวัฒนธรรมอีกนะคะก็สถาบันกัลยาณิวัฒนานะคะ
ครับผม อืม
คือเรามีอยู่ อันนี้พูดเฉพาะมอ ที่จริงมหาวิทยาลัยอื่นก็มีเหมือนกัน
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ก็คือเราจับมือกันทำงานด้วยกันค่ะ
ใช่ ครับผม
นะคะทำตามเขาเรียกอะไรอ่ะ ความสามารถและความโดดเด่นของแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละหน่วยงาน
ครับ
ใครเด่นเรื่องอะไรก็ทำเรื่องนั้นนะคะ
ครับ
มันจะไปได้สวยแต่จะสวยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับ
ครับ
ประชาชนทั่วไปที่บอกเขาจะส่งสายสืบมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามใครต้องรู้ค่ะ
อือฮึ
Gastronomy City คืออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่รู้เรื่องเนาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ต้องเป็นภาระคนสื่อสารแหละ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเราจะสื่อสารแล้วก็รับฟังแล้วคุยกัน
ครับผม ครับ
แล้วเรื่องอาหารเนี่ยมันเข้าไปได้ถึงทุกจุดเลยนะคะทุกที่ทุกคนนะคะค่ะ
ครับ เพราะเราทุกคนกินกันทุกวันวันละหลายมื้อด้วยนะครับอาจารย์โตครับครึ่งนาที
ครับก็อยากฝากว่าการทำเรื่องเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารวันในโอกาสเนี้ยมันเป็นเรื่องของทุกคนเนาะเป็นเรื่องของเมืองเป็นเรื่องของ การสร้างกระบวนการของก็คือมันเป็นเรื่องของการ พวกเรามีส่วนร่วมแล้วก็ทำยังไงให้ช่วยกันผลักให้เมืองสงขลาเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกมันก็จะเป็นหมุดหมายอันหนึ่งเป็นหมุดหมายระดับโลกนะ
ครับ
ที่มาปักหมุด ให้สงขลาอยู่ในแผนที่โลกด้านของเมืองสร้างสรรค์แล้วก็เราจะเป็นเครือข่ายกับเมืองอื่นๆอีกเยอะเลยในโลกเนี่ยที่เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เนี่ยก็เราสามารถที่จะได้มีการแลกเปลี่ยนได้มีความเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนแล้วก็เราจะได้นำ
อืม ครับ
คนจาก ทั้งโลกเนี่ยลงมาเที่ยวสงขลาอันนี้ก็จะสร้างเศรษฐกิจโดยรวมของเมืองด้วยครับผม
อืมครับเดี๋ยวผมดูเวลาผิดได้อีก2 นาที
เอาจริง ไม่คือหัวใจสำคัญผมคิดว่าสำคัญวันนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคน
ครับ
แล้วก็ทั้งคนเล็กคนน้อย
อ่า
คนชุมชนคนท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเรื่องนี้นะแล้วก็เป็นเจ้าของไม่ใช่มีส่วนร่วมอย่างเดียวเป็นเจ้าของเลยนะเป็นเจ้าของเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ของ
อืม ครับ อืม
ยูเนสโกเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร
อืม
จะเป็นเรื่องของเราทุกคนครับผม
ครับ แล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์สุภัตราบอกนะครับว่า ถ้าเกิดถึงแม้เราจะพูดถึงเรื่องอาหารก็ตาม แต่ว่า ถ้าเกิดเราได้รับการประกาศเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่แต่เรื่อง เนื้อปลา ผักข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริกใบมะกรูดอะไรเท่านั้นกะปิ <laughs> อะไรมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะคือคนที่อยู่ในกระบวนการนี้ทั้งหลายนะฮะถามว่ามันมีใครบ้างล่ะนะฮะมันก็มีตั้งแต่เจ้าของสูตรคนปรุงผู้ประกอบการคนที่ทำเรื่องมันก็ต้องไปเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวใช่ไหมครับถ้าจะมีคนเดินทางเข้ามากินมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวพอธุรกิจการท่องเที่ยวมันก็ไปถึงไหนอีก ร้านบริการต่างๆนะฮะบริการซักรีดบริการอื่นๆอีกสารพัดอย่างเมืองมันก็มีเม็ดเงินมันมีความเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเมืองที่ มีเหมือนสปอตไลท์มาจับนะฮะมันก็ทำให้น่าสนใจนะฮะใครๆเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่มาตัวเปล่านะฮะมานอน3 คืน 4 คืนเนี่ยไม่ว่าจะค่าที่พักค่ากินค่าอยู่ค่าใช้บริการอะไรสารพัดอย่างเนี่ยก็เดินทางเข้ามาหาเรานะครับเพียงแต่ว่าถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็ต้องแข็งพอเหมือนกันแข็งแรงพอเหมือนกันที่จะจัดการเรื่องของทรัพยากรให้มันลงตัวนะให้มันไปได้จริงๆแต่เรื่องประโยชน์นั้นเข้ามาแน่นอนแต่ส่วนที่เหลือว่าเราจะรับมืออย่างไรนั้นผมว่าก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันอีกนั่นแหละนะครับปิดท้ายที่ดร.คชพลครับ คำถามนี้แหละจะบอกโซนสงขลายังไง
อันนี้ผมขอวกกลับมาที่หน่วยงานสักนิดหนึ่งดีกว่า
คือ ได้ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานผมเนี่ยอปทเนี่ยคือองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นหน่วยงานที่มีชื่อยาวอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับผม
ครับ
นะหน่วยงานของผมเนี่ยทำเรื่องท่องเที่ยวยั่งยืนนะครับ เรื่องเมืองสร้างสรรค์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องท่องเที่ยวเราคาดว่าถ้าเมือง
อ่า
ได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์แล้วเนี่ยจะเกิดวงจรการท่องเที่ยวเกิดขึ้นในเมืองสงขลาเพิ่มขึ้น
ครับ
อันนี้ก่อน
อืม
สุดท้ายท้ายสุดเรื่องความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าทางสงขลาจะมองเป็น UNESCO Creative City Network UCCN หรือจะเป็น
ครับ
World Heritage
ครับ
หรือว่าเป็น Learning City หรือเป็น ICS อะไรก็สุดแท้แต่ไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่างๆของ UNESCO เนี่ยสุดท้ายมันต้องไปตอบ SDG 17 ข้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะแลกเปลี่ยนว่า ให้ยึด SDG 17 ข้อ ไว้ทำอะไรก็ตามที่ไปตอบพวกนั้น และเราจะไปยื่นรางวัลอะไรก็ตามในโลกใบนี้เนี่ยเราก็ดึงออกมาแล้วค่อยไปส่ง
ครับ
ดึงมาแล้วค่อยไปส่งอย่างเงี้ยครับจัดเป็น category ไว้
ครับ
อันเนี้ยจะคือยิงปืนนัดเดียวอะแล้วก็ ส่งต่อได้ทีเดียวอะครับแต่ถ้าข้อมูลมัน อยู่กระจายกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยเวลาจะส่งแต่อย่างก็ต้องไล่หาทีนึงไล่หาทีนึง
ครับ ครับ
อาจจะทำเป็นสต็อกข้อมูลไว้อาคายประเด็นเรื่องนี้ของเมืองนะครับอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีครับผม
ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเราน่าจะมีโอกาสในการพัฒนาอีกหลายๆอย่างที่ตามมานะแม้แต่เรื่องของการศึกษาเพราะว่าการเป็นเครือข่ายเหมือนที่ดร.คชพลบอกนะครับเพราะเป็นเครือข่ายเนี่ยมันก็ต้องมีความร่วมมือมีการให้มีการรับกันนะครับในอนาคตในเรื่องของการศึกษาก็อาจจะได้ประโยชน์จากกระบวนการนี้ค่อนข้างเยอะด้วย นะฮะ เชิญครับอาจารย์ปิดท้ายเลยฮะ
พอพูดถึงการศึกษานะคะ พอเราได้ไอ้เนี่ยเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์หรือว่ามีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ยนะคะ อันหนึ่งแน่ ๆเลย
ครับ
อาชีพใหม่ ๆ ค่ะ ที่บางทีเนี่ยตอนนี้ถามว่าอาชีพอะไรบ้างยังนึกไม่ออกนะคะแต่มีแน่นอนค่ะ
อืม ใช่ฮะ ครับ
นะคะในอนาคตเนี่ยค่ะ
คำว่าอาชีพใหม่ๆนี้มันใหม่จริงๆนะใหม่แบบที่คนรุ่นผมอายุ50ปีเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยว่าเดี๋ยวนี้มีน้องๆเดินมาคุยกับเราแล้วเขาบอกว่าเขาทำอาชีพนี้เรางงเลยว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอาชีพของคุณอ่ะแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เขาได้แล้วเป็นอาชีพที่สุจริตแต่เป็นอาชีพที่มันมาใหม่พร้อมกับตัวเทคโนโลยีตัวสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่น่าจะได้รับในอนาคตนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่วิทยากรได้บอกนะครับการที่เราจะเดินไปสู่การเป็นสงขลาเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารเนี่ย เขาก็จะมีสายลับ เขาจะส่ง spy มานะส่ง spy มาสอบถามคนในเมืองว่ารู้หรือเปล่าว่าเมืองของคุณจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เมืองของคุณมีอะไรดีบ้างน่าสนใจแล้วเขาก็อาจจะติ๊ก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 ว่าเอ้ยมันตรงกับที่ทาง พ่อบ้านพ่อเมืองเขาเสนอไปหรือเปล่านะฮะซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้เลยนะฮะแน่นอนคนที่จะต้องทำงานหนักๆนะครับก็คือเรื่องกระบวนการสื่อสารของคณะทำงานในระดับจังหวัด หรือว่าในระดับ ท้องถิ่นก็ตามนะครับที่ต้องรับเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันเพื่อที่จะสื่อสารไปยังทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆท่านก็ขอให้ได้รับทราบว่าถ้าเกิดมีคนมาให้ข้อมูลหรือท่านได้พบเห็น กระบวนการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ส่งไปที่ก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการที่จะเป็นสงขลาเมืองสร้างสรรค์ ของยูเนสโกด้านอาหารเนี่ยท่านก็ได้รับรู้นะฮะได้รับรู้รับทราบเผื่อท่านจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะให้เราได้ไปยืนในจุดอยู่ในจุดที่มีสปอตไลท์ส่องนะฮะแล้วโอกาสหลาย ๆ อย่างก็น่าจะตามมาในอนาคตนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง 3 ท่านนะครับ ขอบคุณอาจารย์เทพรัตน์จันทพันธ์ครับจากสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนครับ ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภัตราเดวิสันครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการอาเซียน และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของมอหาดใหญ่ครับ และขอบคุณ ท่านที่มาจากหน่วยงานที่มีชื่อยาวมากนะครับ จากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปทครับท่านเป็นหัวหน้างานพัฒนานวัตกรรมการท่องเที่ยว ดรคชพลจันเพชรครับผมบัญชรวิเชียรศรีหมดหน้าที่บนเวทีขอให้ท่านเพลิดเพลินกับงาน แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเปิดงานแห่งความภาคภูมิใจของคนสงขลาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
งามหาดสามิลา สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กัน
ครับ
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กัน
ขอบพระคุณ อาจารย์บัญชรนะครับ
ทำไม
ซึ่งจริงๆแล้วสามารถที่จะติดตามรับฟัง
ลองกินไปเขากัน
ค่ะ
อาจารย์ได้ทางสถานีวิทยุของ
พวงฝูงลิงมันชวนขึ้น
มอ.หาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะเอาเรื่องราวต่างๆนะครับมา บอกกล่าวแล้วก็พูดคุยกันในรายการเสมอๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งการเสวนาทางวิชาการนะคะในวันสงขลาเนี่ยเราจัดขึ้น
ครับผม
3 วันเราก็มีการเสวนาทางวิชาการ 3 วันนะคะเมื่อวานก็เป็นหัวข้อสงขลาสู่มรดกโลกนะคะวันนี้ก็หัวข้อสงขลาเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารและในวันพรุ่งนี้นะคะในหัวข้อสงขลาตำนานอาหาร100
ครับผม
ปีสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารนั่นเองค่ะ
เรียกว่าเอาเรื่องราว